เคยลำบากนอนสะพานลอยสู้จนมีเงินซื้อบ้าน สี่สิบ ล้านค่ะ จะเป็นยังไงมาติดตามเรื่องราวของเขากันค่ะสำหรับนิกกี้ณฉัตรนั้น ก่อนที่จะมีวันนี้เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าหนุ่มคนนี้ตัดสินใจซื้อบ้านราคากว่า สี่สิบ ล้าน ซึ่งหลายคนจะมองว่าเขานั้นซื้อบ้านหลังนี้เพื่อเป็นเรือนหอหรือไม่ เป็นยังไงมาตามกันค่ะ นิกกี้ณฉัตรเมื่อพูดถึงคนนี้เนี่ยต้องนึกถึงความฮาของเขา เพราะว่าเขามักจะสร้างเสียงหัวเราะจากผู้ชมได้เป็นอย่างดีเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นหนุ่มใต้ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ เขายังมีน้องชายสุดที่รักอย่างเมาส์ณัชชาอดีตบอยแบนด์ด้วย โดยทางด้านของหนุ่มนิกกี้กว่าจะมีวันนี้ได้นะคะ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆแล้วค่ะ เจ้าตัวเองนั้นก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นพิธีกรในรายการ โอ ไอ ซี แล้วก็เริ่มเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นจากการเป็นพิธีกรอย่างรายการรถโรงเรียน High School แล้วก็ด้วยเอกลักษณ์ความเป็นหนุ่มพูดเยอะเสียงดังของเขาทำให้เขามีผลงานอย่างมากมายแล้วค่ะ ครั้งหนึ่งนะคะ นิกกี้เคยเปิดใจว่าได้ทำผิดกับคุณแม่ของตัวเองอย่างมากในตอนเป็นวัยรุ่น เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน และเมื่อไม่ได้ดั่งใจเขาก็มักจะทำไม่ดีกับคุณแม่ หลังจากนั้นก็เริ่มคิดได้เขาพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อแบ่งเบาครอบครัว และนั้นทำให้เขาสามารถซื้อบ้านราคากว่า สี่สิบ ล้านบาทได้ค่ะ จะเป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ